สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะพามาชมหน้างานแบบรั้วโคบาลกันบ้างนะคะ ที่นี่หน้างานย่านตำบลหินซ้อน อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี งานรั้วที่ลูกค้าเลือกใช้กับรั้ว R-Fence ของเราคือ รั้วแบบโคบาล 3 ชั้น ความยาวรั้วที่ลูกค้าติดตั้งรั้วโคบาลกับเราทั้งหมดคือ 547 เมตร ลักษณะการใช้งานของลูกค้าก็คือใช้รั้วโคบาลในการล้อมพื้นที่ตามแนวเขาไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ติดตั้งเสร็จแล้วหน้างานก็จะสวยงาม พร้อมวิวภูเขาสวยๆ แบบในคลิปเลยนะคะ ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรั้วโคบาลสวยๆ ไว้ล้อมพื้นที่แบบลูกค้าท่านนี้ สนใจติดตามโปรโมชั่นหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเราตามช่องทางโซเชียลต่างๆ ท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ อ้อ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คิดจะสร้างรั้วคิดถึง R-Fence เราคือมืออาชีพ บ๊ายบายค่ะ